แม่ทัพภาคที่ 4 ได้สั่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงคุมเข้มพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ขั้นสูงสุดนะคะ ป้องกันคนร้ายลอบวางระเบิดป่วนซ้ำ พร้อมกับประกาศเคอร์ฟิวห้ามประชาชนออกจากบ้านในเวลาที่กำหนด กลางดึกที่ผ่านมาได้เกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบลอบวางระเบิดภายในปั๊มน้ำมันปตท. 5 จุด ในพื้นที่ 5 อำเภอของจังหวัดนราธิวาสสร้างความเสียหายและสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง เบื้องต้นหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสประกาศบังคับใช้กฎอัยการศึกสกัดเหตุรุนแรง ออกประกาศห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานหรือเคอร์ฟิวในช่วงระหว่างเวลา 21 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาในเวลาไล่เลี่ยกันที่จังหวัดยะลา คนร้ายลอบวางระเบิดปั๊มน้ำมันปตท.อีก 4 จุด ความเสียหายไม่แพ้กัน คือปั๊มน้ำมันในพื้นที่บ้านบันนังดามา บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันอำเภอบันนังสตา ภายในปั๊มน้ำมันบูเกะคละ และจุดที่ 4 ภายในปั๊มน้ำมันถนนสาย 418 8 ปัตตานียะลา และที่จังหวัดปัตตานีคนร้ายวางระเบิดภายในปั๊มน้ำมันปตท.ริมถนนสายปัตตานีนราธิวาสหมู่ 7 ตำบลบางนาอำเภอเมืองปัตตานีรวม 2 จุด แรงระเบิดทำให้อาคารสถานีจ่ายน้ำมันเสียหาย แต่จุดนี้เสียหายไม่มากนัก เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเก็บพยานหลักฐานในปั๊มน้ำมันเกิดเหตุ จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าแต่ละจุดมีคนร้าย 3-4 คน แต่งกายชุดสีดำพร้อมอาวุธปืนครบมือนำระเบิดแสวงเครื่องที่ประกอบใส่ไว้ในถังดับเพลิงนำไปวางที่ตู้หัวจ่ายน้ำมันหน้าร้านสะดวกซื้อและบริเวณท้ายพ่วงบรรทุกน้ำมันแล้วตั้งเวลาระเบิด เหตุการณ์นี้เคราะห์ดีที่ไม่มีประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตมีเพียงตำรวจหนึ่งนายบาดเจ็บเล็กน้อยและคาดว่าคนร้ายก็ถูกระเบิดบาดเจ็บไปด้วย เนื่องจากพบรอยเลือดเป็นทางยาวบริเวณหน้าปั๊มไปจนถึงทุ่งนาเส้นทางหลบหนีทางด้านแม่ทัพภาคที่ 4 พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุพร้อมกับระบุว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นใน 3 จังหวัดทั้งหมด 11 จุดถือเป็นการจงใจทำลายระบบเศรษฐกิจในพื้นที่อีกทั้งยังเกิดขึ้นในช่วงการเลือกตั้งจึงมีความเป็นไปได้ว่าเป็นความพยายามข่มขู่ประชาชนและสร้างสถานการณ์ความไม่สงบเพื่อหวังผลทางการเมืองทั้งระดับท้องถิ่นและระดับชาติ
ผมได้สั่งการให้ผบ.ชก.สำนักงานในพื้นที่ ทั้งหมด ได้ ยกระดับมาตรการในการดูแลความปลอดภัย ทุกพื้นที่ โดยเฉพาะปตท.ที่เกิดเหตุ แล้วก็ปตท.ทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น จุดตรวจจุดสกัด ได้มีการยกระดับ ถึง ความปลอดภัยระดับสูงสุด
นายบุญช่วยหอมยามเย็นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเช่นกันพร้อมกับย้ำให้ศูนย์เยียวยาจังหวัดเร่งช่วยเหลือเยียวยาให้เสร็จภายใน 10 วันเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเพราะบางอำเภอมีปั๊มน้ำมันเพียงแห่งเดียวพร้อมกับสั่งการปรับมาตรการดูแลความปลอดภัยโดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชนจุดเศรษฐกิจสำคัญและจุดล่อแหลมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเพื่อนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกระบวนการยุติธรรมและกองทัพบกก็ขอประณามการกระทำอันไร้มนุษยธรรมของผู้ก่อเหตุและขอให้ทุกภาคส่วนหลีกเลี่ยงการสนับสนุนทุกรูปแบบรวมทั้งให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการแจ้งเบาะแสเพื่อจับกุมผู้กระทำผิดมาดำเนินคดี
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ